สวัสดีครับ อันนี้ที่ผมถืออยู่เขาเรียกว่ากรองเวคคัม ของรถโตโยต้ารีโว ซึ่งติดมากับรถนะครับ เขียนว่าไอชิน อันนี้เป็นของแท้ที่ติดมากับรถยนต์ ผมได้ถอดออกมานะครับ เหตุที่ถอดออกมานะครับ เพราะว่าเราได้ใส่ตัวใหม่เข้าไป ซึ่งตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปในรถยนต์ Revo 2.4 นะครับก็ไม่ใช่ของ ที่ไม่ใช่ของแท้แต่อย่างใดนะครับ ของแท้ถ้าลักษณะนี้นะครับ ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นของแต่ของเทียบกันนะของเทียบ แล้วก็ซื้อในราคาที่หลักร้อยได้นะครับ แต่นี่เป็นของแท้ที่ติดมากับรถ ตรงนี้เป็นกรองเวคคัมข้างในเป็นจะมีลักษณะเป็นไส้กรองอะไรครับ กรองไอน้ำมันจะมีลมผ่านทั้งสองด้านนะครับ ท่านสามารถเป่าด้านนี้ลมก็จะออกด้านนี้ หรือเป่าด้านนี้ลมก็จะออกด้านนี้ได้นะฮะ มันไม่ใช่วาล์วนะครับ มันเป็นแค่กรองนะกรองเรียกว่าไอน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์จับอากาศอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองล้างตัวนี้ดูนะครับนะฮะผมจะถอดออกมาก่อนฮะตรงนี้น่าจะเป็นกรองนะฮะกรองข้างในอาจจะตัน เป็นกรองเวคคัมนะครับ อันนี้ชดเชยรอบนะครับ ชดเชยรอบได้ ถ้ารอบมันตกหรือว่าเร่งไม่ขึ้นอืดนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ที่จะต้องมาตรวจดูอาจจะตันข้างในนะครับ ประมาณ100,000โลก็น่าจะเปลี่ยนได้นะครับแต่อันนี้ยังไม่ถึงแสนโลนะครับ ประมาณ 70,000 กิโลนะครับ ผมก็ถอดออกมา แล้วก็ใส่ตัวที่ซื้อมาใหม่ แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ ใส่เข้าไป รถมันก็จะคันเร่งมันก็จะเบาขึ้นนิดหนึ่งนะฮะตามความรู้สึกนะครับ ตัวนี้ถ้าใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงก็ออกมามันก็จะนะฮะรถมันก็เหยียบเบานะฮะแต่ว่าใช้ไป ตรงนี้มันจะตันนะฮะไอ้น้ำมันก็จะเข้ามาติดเป็นสีดำๆข้างใน แต่เราไม่สามารถที่จะถอดออกได้นะครับ จะถอดออกได้ก็คือทุบนะฮะหรือว่าตัด อันนี้เราลองมาล้างนะฮะซึ่งก็คงไม่มีใครจะมาล้างนะฮะแต่ผมก็จะล้างเอาไว้ใช้ วิธีการล้างของผมคือใช้น้ำมันที่ล้างปีกผีเสื้ออย่างนี้เป็นต้นนะฮะผมจะฉีดเข้าไปโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปหาน้ำมันก่อน ผมจะล้างผมก็จะค่อยๆฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดน้ำมันตัวนี้เข้าไป น้ำมันล้างพวกปีกผีเสื้อล้างแอร์โฟนะครับ นะฮะ น้ำมันจะพุ่งออกมานะครับ ผมก็จะลองมาล้างราคามันก็ของแท้มันก็แพงนะครับไม่ใช่ไม่แพง ผมก็จะ ใส่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า กรองเวคคัมตัวนี้มันอยู่ตรงไหน นะครับของรถยนต์ Revo เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ตอนนี้ผมใส่กรอง แต่งนะครับกรองเวคคัมตัวนี้แต่ง แต่ว่าเมื่อตัวนั้น ใช้ไปนานผมก็จะ ใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปใหม่ นะครับ ผมจะฉีดสายก่อน นะฮะ สายนี้ก็ยังไม่แข็งนะครับเพราะว่า รถ 70,000 กิโลเองนะฮะ ใช้ได้นะฮะสายเดิมๆของมัน โอเค นะครับเดี๋ยวเราก็จะฉีดเบาๆนะฮะอย่าฉีดแรง พุ่ง ถ้าเป่าด้านนี้ลมก็ออกด้านนี้ เป่าด้านนี้ลมถ้าเป่าด้านนี้ลมก็ออกด้านนี้แสดงว่าไม่ใช่วาล์วนะครับตัวนี้เป็นแค่กรอง เท่านั้นเป็นกรองพลาสติกนะครับ เขาเรียกกรองเวคคัมนะครับ ถ้ารถวิ่งอืดนะครับ ท่านก็ดูมาดูตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกันเพราะว่าตัวนี้ลมเข้านะครับจะมีไอน้ำมันเข้ามาด้วยเราจะผ่านเซ็นเซอร์นะฮะ เซ็นเซอร์วัดอากาศนะครับ นั่นแหละตัวนั้นนะฮะที่จะไป สั่งการ ให้เครื่องยนต์ทำงาน ถ้าลมมันอ่อนผ่านอ่อนนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะอ่านค่า นะครับ ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้ก็เสียบอย่างนี้นะฮะเสียบอย่างนี้ ที่ด้านบนนะครับ นี่ไปต่อกับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะด้านบน ตัวนี้ก็ต่อกับเครื่องยนต์นะครับ นี่ต่อแบบนี้นะเครื่องยนต์ปุ๊บ ลงแบบนี้นะฮะมันอยู่ท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูในเครื่องยนต์ว่ามันอยู่ตรงไหน ครับเราต้องถอดนี่ออกก่อนฮะเบอร์ 12 มีน็อต2ตัวนะครับถอดฝาครอบเครื่องยนต์นี้ออกก่อน มีน็อตอยู่2ตัวนะฮะเป็นเบอร์ 12นี่ก็ดึงขึ้นฮะมันจะมีตัวล็อกอยู่2ฝั่ง เนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ากรองเวคคัม นะครับมันจะออกตรงท่อลมเนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงท่ออากาศนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับเนี่ยมาเข้าตรงนี้ นี่ออกตรงนี้นะฮะออกเข้ามาเป็นไอน้ำมัน นะครับเสร็จแล้วก็ ผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์เป็นตัววัดฮะตัววัดอากาศ นะครับตรงนี้นะฮะ ผมใส่กรองแต่งไปนะครับ รู้สึกมันโล่งขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ตัวเดิมมันจะอยู่ท่านี้นะครับ ปึ๊บนี่ก็ใส่ลงไปที่ ข้างล่างนะครับตรงนี้นะฮะ ก็อยู่แค่นี้เองนะครับ เป็นกรองนะครับ แค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง JJ Free Time ด้วยนะครับสวัสดีครับ